อยากฆ่าตัวตายเลยเหรอ
ใช่
สวัสดีครับ เรามาดูการเปิดสูตรบอลกัน สูตรมั่วๆ เราจะได้อะไรกันครับ อังกฤษครับอังกฤษ บอลทองแดงแมน โอ้ไม่ใช่แมนยูครับ นึกว่าแมนยูครับ แก่แล้ว28เรามีอยู่50,000ครับ จะได้บอลดำหรือเปล่า โอ้ยได้บอลทอง วอลเลน ได้ของบาเยิร์น1ตัวด้วยครับ อีกครั้งครับอีกครั้ง เรามาลุ้นกัน2ครั้ง ไปกันต่อครับ จะออกอะไรครับออกอะไรครับ อังกฤษครับอังกฤษ บอลดำหรือเปล่า บอลดำครับเดเกียครับแมนยูครับแมนยู เดเกียครับ ล็อกไว้เลยครับ มาดูพลังของเดเกียกัน29 ปีแล้วนะครับ เดเกีย เป็นนายประตูที่ดีมาก3สกิล ซ้ำหรือเปล่า เราไปเปิดแพ็ค ของบาเยิร์น1ครั้งครับ ลองดู ได้แล้วครับ บาเยิร์นมิวนิก โอ้ย เบอร์25ครับ มุลเลอร์ เกมลุกดีมากครับมุลเลอร์ เป็นตัวสุดยอดเกมลุกตัน99เลยครับผมอายุแก่แล้ว31 30 ปี เกมลุก99 stamina 99